สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะคุณครูแต้วมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย อาจจะเป็นเกมอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ ชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่าเติมคำให้หน่อย คุณครูแต้วจะพูดประโยคมาให้เด็กๆฟังนะคะ และคุณครูแต้วจะพูดประโยคนั้นไม่จบนะคะ จะเว้นว่างไว้ให้เด็กๆพูดต่อให้เป็นคำที่สมบูรณ์ และจะมีภาพประกอบให้ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ พี่มานะมีนิสัย เกเรถูกต้องค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดฉันจะไปเที่ยว ทะเลถูกต้องค่ะ ฉันใส่นาฬิกาเอาไว้ดู เวลาถูกต้องค่ะ ฉันจะไปเที่ยวงานวัดไปดู ลิเกถูกต้องค่ะ ฉันเล่นกับเพื่อนสนุกสนานเฮฮา ถูกต้องค่ะ มีนักร้องยืนอยู่บน เวทีถูกต้องค่ะ